สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดราษฎรนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ 17 มีนาคมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube แล้วก็ทาง Rumble ครับไทยทาว Channel นะครับ แล้วก็ทาง Facebook Fanpage Zack Nobody ด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วย ยังไง เข้ามาแล้วใครเห็นคลิปนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นดูสดหรือว่า ดูย้อนหลังก็ตาม ยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์ support กันด้วยครับ ตามหน้าจอที่ขึ้นไว้ให้นะครับ โอเค วันนี้เราอ่านหนังสือต่อครับกับโฉมหน้าราชาชาตินิยมนะครับโฉมหน้าราชาชาตินิยมนะครับ วันนี้เป็นตอนที่ 11 แล้ว ใครที่ไม่เคยฟังมาตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่เคยฟังตั้งแต่ต้น รบกวนนะครับ ช่วยดูย้อนหลังด้วย ดูย้อนหลังได้นะครับ ดูใน YouTube ได้นะครับ เรามี playlist ไว้ให้แล้ว ไปดูกันได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราวันนี้เราอ่านกันต่อ เดี๋ยวสักครู่นะฮะผมขออนุญาตแชร์ก่อน ใครที่ช่วยแชร์ก็ขอบคุณมากๆนะครับ โอเค อ่ะแป๊บนึงนะฮะ โอเค เราอ่านกันต่อครับโฉมหน้าราชาชาตินิยมนะครับหนังสือของอาจารย์ธงชัยวินิจกูลนะครับ เป็นหนังสือที่อ่านค่อนข้างเข้าใจยากเหมือนกันถ้าเกิดว่าคนไม่ค่อยคุ้นเคยกับภาษาที่เป็นทางการแล้วก็ เป็นแนวนักวิชาการรวมถึงมันพูดเรื่องประวัติศาสตร์เนาะ ฉะนั้นคนที่จะอ่านก็ต้องทำใจนิดนึง <laughs> ขนาดผมอ่านให้ฟังผมรู้สึกมันยากมากเลยนะบางทีต้องตีความนะฮะ แล้วเขาใช้ภาษาที่ค่อนข้างยากสำหรับคนยุคนี้พอสมควรนะครับภาษาราชการนี่เป็นอะไรที่แม่งปวดหัวจริงๆทำไมไม่เขียนเข้าใจแบบเข้าใจง่ายๆวะ เนาะ อ่ะโอเคมาต่อกันครับบทที่7เอ้ยไม่ใช่บทที่7ตอนที่7เอ้ย ขออภัย ข้อที่7ของบทที่3เริ่มรวน ชัยชนะของแผนที่ครับ ภูมิศาสตร์ของประเทศคืออีกในยะหนึ่งตัวตนหรือกายภาพของประเทศดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่แน่นอน รับรู้ได้ด้วยประสบการณ์ของเราจนบางคนอาจคิดว่าเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งบนผิวโลก ซึ่งทำให้ตำราภูมิศาสตร์สามารถสั่งสอนเรา แต่เด็กได้ว่ารูปร่างของประเทศไทยเป็นอย่างไร แต่แท้ที่จริงตัวตนของประเทศกลับมีกำเนิดจากการที่ภูมิศาสตร์สมัยใหม่เข้าสับเปลี่ยนแทนที่ความรู้ และการปฏิบัติชนิดอื่นที่ดำรงอยู่ก่อน สถาปนาระบอบความคิดและการปฏิบัติที่จัดว่าเป็นความจริงหรือความถูกต้องชุดใหม่ขึ้นมา ซึ่งให้ความหมายและจัดการพื้นที่ด้วยระบบสัญลักษณ์ชุดใหม่แผนที่และเขตแดนชนิดใหม่กลายเป็นองค์ประกอบจำเป็นของการคิดและปฏิบัติต่อผิวโลก มนุษย์ที่อยู่ภายใต้อำนาจของระบอบใหม่ของภูมิศาสตร์จึงแปลความคิดและความปรารถนา ให้กลายเป็นรูปธรรม ตัวตนของประเทศจึงถูกสร้างขึ้นมา ตัวตนของประเทศจึงมิใช่วัตถุที่ดำรงอยู่นอกเหนือการกำหนดสร้างของมนุษย์ แต่ก็มิใช่ความว่างเปล่าหรืออุปาทานภายในจิตใจของเราเอง มันเป็นผล ของการที่มนุษย์ใช้เทคโนโลยีเฉพาะอย่างเข้าจัดการ ในวงเล็บว่านิยามจัดสรรถลุงหรือชำระนะครับ เข้าจัดการวัตถุทางภูมิศาสตร์ ซึ่งในที่นี้ก็คือผิวโลกภายใต้อำนาจทางการเมือง กล่าวอีกอย่างได้ว่าเป็นเพียงผลของการประกอบกันเข้าของเหตุปัจจัยทั้งทางวัตถุและสำนึกจำนวนหนึ่ง แต่ผลดังกล่าวนี้กลับกลายเป็นจุดตั้งต้นของชีวิตและพฤติกรรมมนุษย์นับไม่ถ้วน ทั้งในความคิดและการปฏิบัติ ทั้งอย่างรูปธรรมและนามธรรม ทั้งบวกและลบ ทั้งสร้างสรรค์และทำลาย เช่น มโนภาพต่อรูปร่างของประเทศ ความคิดเรื่องอธิปไตย เขตแดนเอกราช และบูรณภาพของดินแดน ด่าน การแย่งชิงดินแดน สงคราม ความภูมิใจ ความยึดมั่นเอกลักษณ์ ความหลงตัว และอื่นๆ การเกิดมีตัวตนของประเทศหนึ่งเองของประเทศนี้เองนะครับทำให้เกิดการศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องการเสียดินแดนแล้วก็การปฏิรูปขึ้น เพราะทั้งสองเรื่องไม่มีความหมายและไม่ส่งผลสะเทือนทางจิตใจใดๆเลยถ้าหากเราไม่รู้จักตัวตนของประเทศ จากเรื่องราวที่อธิบายมาทั้งหมดยังอาจทำให้เราคิดไปได้ว่าตัวตนของประเทศไม่ได้มาจาก วิวัฒนาการของทัศนะและการปฏิบัติใดๆที่มีอยู่เดิม ตรงข้ามกับเป็นผลของการปะทะขัดแย้ง ซึ่งไม่ได้ทำให้ทัศนะและการปฏิบัติเดิมค่อยๆปรับตัวกลับกาย แต่กลับถูกคุกคามแล้วแทนที่ด้วยทัศนะและการปฏิบัติชุดใหม่ณขณะต่างๆกันจำนวนมาก ความเปลี่ยนแปลงจึงอาจไม่ใช่วิวัฒนาการแต่เป็นผลรวมของการปะทะแตกหักและกระโดดจากสิ่งที่ดำรงอยู่เดิมเข้าสู่ระบอบมโนภาพและการปฏิบัติอย่างใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นนับไม่ถ้วนด้วยความรุนแรงต่างๆกันขณะเหล่านี้มีทั้งเป็นวีรกรรมการต่อสู้เพื่ออยู่รอดความใจดีความโลภการแย่งชิง การฉวยโอกาสล่อลวงความเถรตรง และความเข้าใจผิด โดยในนี้ตัวตนของประเทศจึงไม่ใช่ความต่อเนื่องมาจากอาณาเขตของอาณาจักรโบราณใดๆพื้นที่และดินแดนเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ในตัวของมันเอง แต่ปราศจากความหมายที่แน่นอน บรรพบุรุษ รับรู้เข้าใจและจัดการต่อมันในแบบหนึ่ง ซึ่งก่อให้เกิดชีวิตและพฤติกรรมไปแบบหนึ่ง เช่นไม่รู้จักความคิดเรื่องอธิปไตยทุกตารางนิ้ว ไม่รู้จักเขตแดนชนิดที่ทำให้รัฐต่างๆต่อเป็นผืนเดียวกันทั่วผิวโลก รู้จักแต่เครือข่ายของอำนาจที่ปรากฏตัวเป็นหย่อมๆในทางดินแดน ตัวตนของประเทศเกิดจากกระบวนการผลิตหรือสร้างให้มันเกิดขึ้นทั้งมโนภาพและบนดินแดนจริงๆ โดยมีแผนที่เป็นแม่บท ตัวตนของประเทศจึงเป็นเพียงผลของการทำให้แผนที่กลายเป็นรูปธรรมบนผิวโลก โดยในนี้ภูมิศาสตร์ จึงหมายถึงความรู้และเทคโนโลยีชุดหนึ่งอย่างแยกไม่ออกจากสภาวะทางวัตถุ ที่ถูกกำหนดสร้างขึ้นโดยความรู้นั้น ภูมิศาสตร์เป็นคำรวมของระบอบความคิดและปฏิบัติชุดหนึ่งทั้งสองแง่และความหมายของคำว่าภูมิศาสตร์จึงเป็นรูปลักษณ์หรือการปรากฏตัวของสองด้านของระบอบเดียวกัน ความกำกวมของความหมายสองนัยยะของคำว่าภูมิศาสตร์จึงเป็นภาวะที่สะท้อน การขึ้นต่อกันและกัน ของสองความจริงทางภูมิศาสตร์ที่ดำรงอยู่ก่อนแล้ว แต่สามารถเป็นผู้กระทำผู้สร้างความจริงทางภูมิศาสตร์ขึ้นตามบงการของมันด้วย ความจริงทางภูมิศาสตร์ไม่ใช่เป็นเพียงวัตถุซึ่งเป็นต้นตอของความนึกคิดทั้งหลายแต่อาจเป็นเพียงผลของการแปลแม่แบบ นามธรรมให้กลายเป็นรูปธรรมเท่านั้นเองก็เป็นได้ แต่ทั้งภูมิศาสตร์แผนที่และตัวตนของประเทศเมื่อถือกำเนิดขึ้นมาแล้วเรากลับยึดมั่นว่า มันเป็นความจริงตามธรรมชาติมีกำเนิดไกลโพ้นลึกลับในอดีตและเกิดกฎเกณฑ์ค่านิยมและสถาบันทางสังคมจำนวนมากขึ้น มาสนองการดำรงอยู่ของแผนที่และเขตแดนเปรียบได้กับเงินตราซึ่งถือกำเนิดโดยมนุษย์ แต่ในระบบทุนนิยมมันกลับกลายเป็นความจริงธรรมชาติซึ่งมนุษย์ไม่รู้ที่มา และกลับมีอิทธิพล บงการมโนภาพและการปฏิบัตินับไม่ถ้วนและก่อให้เกิดชีวิตทางสังคมด้านต่างๆขึ้นมามหาศาล กลายเป็นอาณาจักรของเงินตราตั้งแต่ในธนาคารตลาดหุ้นจนถึงกระปุกออมสินเงินตราหลุดลอยจากมือมนุษย์และกลายเป็นผู้บงการมนุษย์ ทำนองเดียวกับที่พระเจ้าหลุดลอยจากการ ควบคุมของผู้สร้างจนกลายเป็นพระผู้สร้างเสียเอง เขตแดนและแผนที่ก็หลุดลอยจากกำเนิดทางเทคนิคของมันกลายเป็นสิ่งมีค่าศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเคารพยึดถือถึงขนาดยอมสละชีวิตได้ แผนที่และเขตแดนยังสามารถมีคุณค่าทางจิตใจทางจิตวิทยาขออภัยนะครับ แผนที่และเขตแดนยังสามารถมีคุณค่าทางจิตวิทยาสำหรับปลุกความภูมิใจหรือไว้เป็นตราสมาคมหรือไว้ประกอบโฆษณาก็ได้ด้วย เศรษฐศาสตร์การเมืองของเขตแดนและแผนที่เป็นประเด็นใหญ่ ซึ่งต้องการอีกบทความต่างหากเช่นเดียวกับเศรษฐศาสตร์การเมืองของเอกลักษณ์ใหม่ เรื่องของสถาบันและการผลิตซ้ำความเป็นเราเขาและผู้อื่น เป็นประเด็นซึ่งควรพิจารณาแต่เกินกว่าจะทำในที่นี้ได้ โอ้โหเขียนให้เข้าใจยากเนาะ คืออย่างนี้ ให้ผมแปลง่ายๆเนาะ มันไม่มีอะไรมากเลยนะเพื่อนๆก็คือทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งสมมุติครับจะเป็นเขตแดนในอดีตที่เราเข้าใจกัน นะฮะในอดีตเนี่ยไม่รู้จักความเป็นชาติที่แท้จริงด้วยซ้ำรู้แต่ว่ามีอิทธิพลออกไปถึงแค่ตรงไหนนะฮะแล้วก็ไม่รู้จักคำว่าแผนที่ไม่รู้จักคำว่าประเทศไทยที่เป็นขวาน นะฮะที่เป็นรูปขวาน แล้วพอมันมีการสร้างแผนที่ขึ้นมามันก็ถูกหยิบเอาขึ้นมาเป็นตัวกำหนดความรู้รับรู้ของทุกคนว่าเนี่ยประเทศไทยเราเป็นแบบนี้นะ นะฮะ จนทำให้เกิดเป็นความภาคภูมิใจในประเทศของเราในเขตแดนของเราในไอ้รูปขวานทองอะไรแบบนี้ครับ คือมันไม่ได้มีมาตั้งนานแล้วมันเพิ่งมามีแค่นั้นเองเนี่ยที่จะอธิบายมันแค่นี้ แต่อาจารย์เขาเขียนได้แบบ เอาจริงๆภาษาราชการครับมันเข้าใจยากจริงๆนะมันเป็นภาษาที่แบบพรรณนาจนงงอะบางที คนอ่านยังงงเลย <laughs> คุณฟังคุณจะงงไหมเนี่ย นะครับ แล้วเอาง่ายๆคือทุกอย่างแม่งล้วนสมมุติขึ้นน่ะ จะด้วย สมมุติแบบเก่าหรือแบบใหม่สุดท้ายมันคือสมมุติขึ้นแล้วก็เอามาเป็นตัวครอบกำหนดความคิดกันความเชื่อของกัน และกันนะในยุคปัจจุบัน <laughs> แค่นั้น อ่ะโอ้ได้อีกข้อหนึ่งอ๋อเดี๋ยวนะข้อ8โอเคได้นะฮะข้อ8ข้อสุดท้ายของบทนี้นะครับ ประวัติศาสตร์คืออะไร กรณีแผนที่ภูมิศาสตร์และตัวตนของประเทศที่กล่าวมาทั้งหมดแต่ต้นอาจถือว่าเป็นเพียงตัวอย่างกรณีหนึ่งของประวัติศาสตร์ในแนวนี้ก็ได้ การศึกษาประวัติศาสตร์มักจะเริ่มต้นจากสิ่งหนึ่ง เช่นเหตุการณ์บุคคลวัตถุประเพณีแล้วก็อื่นๆนะที่มีความหมายชัดเจนหรือถูกนิยามไว้เรียบร้อยแล้วบางครั้งผู้ศึกษาก็นิยามหรือจำกัดเสียเองตั้งแต่บทแรก ในที่นี้ครับกลับเริ่มต้นจากปัญหาว่านิยามหรือการจำกัดความหมายหนึ่งหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะสิ่งที่กลายเป็นเอกลักษณ์ หรือตัวตนนั้นมาจากไหน สิ่งที่ดูเหมือนจะชัดเจนยอมรับ ชัดเจนจนยอมรับ โดยไม่ต้องพิสูจน์นั้นมาจากไหน สยามจึงไม่ใช่คำหรือว่าวัตถุที่มีความหมายชัดเจนเป็นเพียงเวทีสนามหรือว่าปริมณฑลที่ถูกความคิด และการปฏิบัติสารพัดด้านของมนุษย์ให้ความหมายขึ้นมาโดยปกติครับจะมีระบอบของการคิด และปฏิบัติหลายชนิดเข้าแข่งขันกัน เพื่อกำหนดความหมายในด้านหนึ่งๆดังเช่นที่กล่าวมาถึง ภูมิศาสตร์หลายชนิดแข่งขันกันกำหนดความเป็นสยามในเชิงดินแดน ความเป็นสิ่งหนึ่งหรือเอกลักษณ์หนึ่งจึงหมายถึงสภาวะที่ปริมณฑลอันคลุมเครือนั้นตกอยู่ภายใต้ระบอบของการคิดและปฏิบัติชนิดหนึ่ง พลวัตเกิดจากการปะทะกันของความหมายต่างๆเพื่อพยายามครองความเป็นใหญ่ สถาปนาตัวเองเป็นความหมายของสิ่งนั้นๆกำเนิดของสิ่งหนึ่งๆ จึงอยู่ที่ขณะต่างๆของการปะทะเพื่อสถาปนาหรือสร้างตัวตนและยุติลงเมื่อระบอบของการคิดและปฏิบัติชนิดอื่นเข้าแทนที่ ซึ่งทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นสิ่งอื่น กลายเป็นความเป็นอื่น ประวัติศาสตร์ของสิ่งหนึ่งๆไม่ใช่ความต่อเนื่องแต่คือการเกิดเกิดดับดับสับเปลี่ยนณขณะต่างๆอีหยังวะ ถามจริง นี่คือภาษาไทยใช่ไหมฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความหมายหลายนัยยะ ชีวิตทางสังคมทุกๆด้านอยู่ภายใต้เครือข่ายของความหมายจำนวนนับไม่ถ้วน ซึ่งกำหนดความคิดและการปฏิบัติของเรา และมีสถาบันทางสังคมซึ่งรับรองแล้วก็ปลูกฝังความหมายต่างๆนับไม่ถ้วนเช่นกัน เช่น ขออภัยนะฮะ มนุษย์ในประวัติศาสตร์ชนิดนี้เป็นทางผู้กระทำที่ตัดสินความหมายว่าจะให้เขตแดน ชาติ ความเป็นไทย เงิน พระเจ้า ชาวบ้าน รากหญ้า หมายถึงอะไร แต่มนุษย์ก็เป็นเพียงเครื่องมือ ที่ถูกบงการโดยความหมายที่เขาสร้างขึ้นเองด้วยในเวลาเดียวกัน แม้แต่แผนที่ซึ่งดูจะเป็นวัตถุไร้อำนาจกลับสามารถบงการความคิดความปรารถนา ความสำนึก การปฏิบัติของทั้งชาวอังกฤษฝรั่งเศสและก็สยามที่ยอมรับมัน ให้สร้างความเป็นจริงขึ้นมาในแบบที่แผนที่ต้องการ ประวัติศาสตร์ของสิ่งหนึ่ง รวมทั้งความเป็นสยามจึงไม่ใช่ความต่อเนื่อง แต่คือการเกิดเกิดดับดับตลอดเวลา เวลาและความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การค่อยๆกลายเป็นอย่างต่อเนื่อง แต่คือการปะทะสับเปลี่ยน ก้าวกระโดดจากความเป็นสิ่งหนึ่ง กลายเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่มีคุณสมบัติแตกต่างออกไป บ้างก็แตกต่างเพียงเล็กน้อยจนดูเหมือนเป็นวิวัฒนาการ แต่บ้างก็ต่างกันอย่างตรงข้าม ความจริงหรือความชัดเจนเป็นตัวตนของสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ เป็นเพียงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งปริมณฑลนั้นถูกกำหนดความหมายขึ้นมาแบบหนึ่ง แต่ความหมายอื่น การคิดและปฏิบัติชุดอื่นก็แฝงอยู่ปะปนเติบโตและอาจเข้าปะทะเพื่อความเปลี่ยนแปลง ดังนั้นการศึกษาประวัติศาสตร์ชนิดนี้จึงมองหาความกำกวมคลุมเครือ ความเข้าใจผิด การปะทะของความหมายต่างกัน และก็ขณะที่เกิดการตัดสิน ความกำกวมนั้นไปทางใดทางหนึ่ง ทั้งหมดนี้เพื่อตอบคำถามว่าความเป็นสิ่งหนึ่งๆเป็นขึ้นมาได้อย่างไร ถูกประกอบขึ้นมาจากการคิดปฏิบัติต่างๆอย่างไร กำเนิดเป็นความลี้ลับที่ผู้คนหลายยุคสมัยพยายามอธิบาย ไม่ว่าด้วยนิทานหรือว่าประวัติศาสตร์ กำเนิดของสิ่งหนึ่งๆในแนวที่อธิบายมาในกรณีตัวตนของประเทศกลับไม่ลี้ลับ ประวัติศาสตร์ชนิดนี้ผิวเผินแล้วก็ทื่อๆง่ายๆ ผิวเผินว่ามาจากสอเสือยอยักษ์สระอามอม้า ซึ่งอ่านด้วยไวยากรณ์ภาษาไทยว่าสยาม ในทำนองเดียวกันคำถามที่ว่าภูมิศาสตร์หรือความมีตัวมีตนของสยามมาจากไหน ก็อาจตอบได้ง่ายว่ามาจากแผนที่นะครับ ถ้าหากเสน่ห์พลังและความขลังของประวัติศาสตร์ที่เรารู้จักนะครับอยู่ที่ความลี้ลับและความไกลโพ้นซึ่งถูกเปิดเผยออกมาทีละส่วนทีละส่วน อย่างน่าเชื่อถือจึงทำให้เกิดความภูมิใจความยึดมั่นหวงแหน และคุณวิเศษต่างๆได้ เสน่ห์ของประวัติศาสตร์ชนิดที่กล่าวมาในเรื่องนี้กลับอยู่ที่ความผิวเผินนะครับ ง่ายๆทื่อๆตรงๆ ซึ่งเปิดเผยอยู่ตลอดเวลาแต่มักถูกมองข้ามเพื่อมองหาความลี้ลับแทน ประวัติศาสตร์ชนิดที่ผู้เขียนเสนอมาไม่มีความขลังและไม่ต้องน่าเชื่อถือ เพื่อจะได้ไม่ต้องภูมิใจยึดมั่นหรือหวงแหนจนเกินไป ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่สำนวนภาษาของการเขียนหรือปริมาณของเชิงอรรถและบรรณานุกรม ซึ่งหากเขียนให้สนุกสนุกง่ายลงตรงๆยิ่งขึ้น อาจจะน่ารบกวนยิ่งกว่านี้เสียอีก ความเป็นนามธรรมหน่อยๆ ภาษาน่าสับสนหน่อยๆ คงช่วยลดความรุนแรงลงบ้าง งงสิครับ ไม่ใช่ลดความรุนแรงนะฮะ แต่อยู่ที่ว่าเป็นประวัติศาสตร์คนละชนิดซึ่งมุ่งหมายให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ความน่าภูมิใจหรืออำนาจบงการความมีตัวตนหรือความเป็นเราเขาผู้อื่นจนเกินไป ถ้าคุณค่าของทัศนะหนึ่งๆอยู่ที่ค่าของความจริงความถูกต้อง ใครจะปฏิเสธบ้างว่าสยามมาจากสอเสือยอยักษ์สระอามอม้าจริงๆ และถ้าคุณค่าอยู่ที่แนวคิดทฤษฎีหรือปรัชญาเท่าที่อธิบายมาคงเห็นแล้วว่าประวัติศาสตร์ทื่อๆง่ายๆผิวเผินนี้ก็มีทัศนะวิธีการศึกษาและความมุ่งหมายในแบบของตน ซึ่งยังมีรายละเอียดอีกมาก ย้อนกลับมากล่าวถึงเรื่องความเป็นชาติ ภูมิศาสตร์เป็นเพียงองค์ประกอบรูปธรรมแง่หนึ่งเท่านั้นที่ประกอบขึ้นเป็นการคิดและการปฏิบัติเกี่ยวข้องกับชาติขึ้นมา จำนวนมหาศาล ยังมีองค์ประกอบอื่นๆ ซึ่งอยู่ภายใต้ระบอบการคิดและปฏิบัติอื่นๆ ซึ่งประกอบกันเข้าเป็นความสำนึกและความเป็นชาติ ตัวอย่างเช่น ประวัติศาสตร์ความรักเอกราช ความสามัคคี พุทธศาสนา เอกลักษณ์ไทย และอื่นๆ รวมทั้งองค์ประกอบเชิงปฏิเสธอีกจำนวนมาก เช่น ความไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ไม่ใช่ลาว ไม่ใช่เวียดนาม เป็นต้น ถึงตรงนี้เราอาจจะเริ่มต้นหน้าแรกของการศึกษาอีกชิ้นหนึ่งได้ ยกตัวอย่างเช่น กรณีประวัติศาสตร์ ปัญหาใจกลางก็คือ ประวัติศาสตร์สร้างประวัติศาสตร์ได้อย่างไร ประวัติศาสตร์สร้างอดีตซึ่งเชื่อกันว่าเป็นความจริงขึ้นมาอย่างไร เกิดอะไรขึ้นเมื่อประวัติศาสตร์และอดีตชนิดนี้เข้าสับเปลี่ยนแทนที่อดีตชนิดที่ดำรงอยู่ ในการคิด และการปฏิบัติของผู้คนสมัยนั้นๆ ประวัติศาสตร์เริ่มต้นที่ตรงนี้ อดีตชนิดที่เรารู้จักว่าดำรงอยู่จริงในเชิงประสบการณ์และมีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องยาวนานมาจนก่อให้เกิดความภาคภูมิใจได้ทุกชาติ เป็นอดีตชนิดที่ผู้คนแต่ก่อนไม่รู้จัก ความรับรู้ต่อเวลา นิยามความหมายและความสำคัญของเวลาและอดีต และความหมายของเหตุการณ์ในเวลาชนิดนั้นๆ ล้วนแต่แตกต่างกันไป ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างแต่เพียงสั้นๆว่าประวัติศาสตร์สุโขทัยเริ่มมาอย่างไร ศิลาจารึกหลักไหนๆก็ตามมีสภาวะพื้นฐานอยู่อย่างเดียวคือเป็นก้อนหินที่มนุษย์ไปยุ่งเกี่ยวด้วย ความที่มีมนุษย์ไปยุ่งเกี่ยวข้องเนี่ยไปเกี่ยวข้องด้วยนะทำให้ก้อนหินนั้นกลายเป็นปริมณฑลที่มีความหมายต่อมนุษย์ไปต่างๆนานา เช่นเป็นที่เป็นของถวายบูชา หรือใช้ในพิธีกรรม หรือเพื่ออะไรสักอย่างแก่ผู้ผลิตมันขึ้นมา เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านกราบไหว้บูชาและเชื่อว่ามีอำนาจ และในที่สุดถูกทำให้เป็นโบราณวัตถุสำหรับมาไว้ในพิพิธภัณฑ์และไว้ศึกษาประวัติศาสตร์ สุดแท้แต่ว่าหินก้อนนั้นจะอยู่ในระบอบการคิดและปฏิบัติอะไร ศิลาจารึกเมื่อกลายเป็นโบราณวัตถุที่มีความหมายต่อประวัติศาสตร์ ซึ่งก็มีความหมายกำกวมอย่างเหมาะสมอยู่แล้ว มันสามารถก่อให้เกิดความเป็นสุโขทัยราชธานีแห่งแรกของไทย สุโขทัยคืออาณาจักรโบราณแห่งหนึ่งเมื่อหลายร้อยปีก่อนเกิดใหม่เป็นราชธานีแห่งแรก ของประวัติศาสตร์3กรุงของไทย มีกรุงธนบุรีเป็นระยะผ่านด้วยการคิดและปฏิบัติของวิชาประวัติศาสตร์สมัยใหม่ไปสร้างขึ้นมา ซึ่งทำให้สุโขทัยมีความหมายและก็ความสำคัญอีกหลายอย่าง ชนิดที่สุโขทัยเมื่อหลายร้อยปีก่อนคงไม่สามารถจะเป็นได้ ความสำนึกประวัติศาสตร์คือระบบการคิดซึ่งให้ความหมายและนิยามต่ออดีตในทำนองหนึ่งสร้างความจริงสร้างความถูกต้องแล้วก็มาตรฐานของสัจจะขึ้นมาแบบหนึ่ง ความสำนึกประวัติศาสตร์ขึ้นครองความเป็นใหญ่พร้อมๆกับการทำให้อดีตชนิดอื่นนะครับเช่นนิทานหรือว่าตำนานซึ่งรับผิดชอบต่ออดีตมานานกลายเป็นสิ่งเชื่อถือไม่ได้ จากนั้นสำนึกประวัติศาสตร์ก็ออกดอกสร้างผลแล้วก็สถาบันทางสังคมขึ้นมาเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นตำราความเชื่อวีรบุรุษสตรี อนุสาวรีย์รายการวิทยุตอนเช้าความภูมิใจอาชีพอาจารย์นักประวัติศาสตร์และอื่นๆประวัติศาสตร์ของชาติก็เป็นผลผลิตหนึ่งที่ประวัติศาสตร์สร้างขึ้นมา บทความนี้เป็นเพียงแค่ผลผลิตอื่นๆที่อยู่ภายใต้ ระบอบของการคิดและปฏิบัติ ต่ออดีตนะครับ ชนิดที่เรียกว่าประวัติศาสตร์ แต่แสงมีสภาวะเป็นทั้งคลื่นและอนุภาคในเวลาเดียวกันขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขต่างๆรวมทั้งฐานะของผู้สังเกตการณ์ฉันใดอดีตและเวลาก็สามารถมีประวัติศาสตร์ได้หลายชนิดหลายสภาวะหลายนัยยะและส่งผลต่างๆกันฉันนั้น เขียนไว้เมื่อ8มีนาคมปี2530ครับณจุดเล็กๆที่ไร้สาระแห่งหนึ่ง บนผิวโลก โอ้ยงงจากนั้นครับมันจะมีแผนที่ให้ดู ก็คือเป็นเหมือนแผนที่สยามอะครับ ในอดีตอะอย่างเช่นเนี่ยมีแผนที่ของ ลาลูแบร์นะฮะอาณาจักรสยาม ก็วาดขึ้นมานะฮะ แล้วก็มีแผนที่ในสมัยรัชกาลที่1นะฮะซึ่ง เขียนเหมือนแผนที่หาสมบัติในหนังเวลาเราเห็นอะมันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะนะครับ แล้วก็มีแผนที่สุโขทัยอยุธยาแล้วก็กรุงเทพตอนต้น ซึ่งเอาจริงๆนะไอ้พวกเนี้ย มันเพิ่งถูกสร้างขึ้นมา ในยุคที่เทคโนโลยีมันเพิ่งจะเริ่มมีอะครับ นะครับแล้วก็มีแผนที่ประวัติอาณาเขตไทย ว่ะ พอเรามองในมุมนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นถูกเขียนขึ้นไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่ก็ตามแต่มันกลายเป็นความจริงของคนในยุคหนึ่งหรือยุคนี้นั่นเอง แล้วเราก็จดจำกันมาแบบนี้ครับ แล้วเราก็เชื่อกันมาแบบนี้จนเกิดเป็นความภูมิใจถึง พื้นที่ที่เป็น ขวานทองอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างแม่งถูกสร้างขึ้นหมดเลยอะ บางทีเราต้องถามตัวเองเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้ว มันจริงหรือเปล่า สยามเกิดขึ้นเมื่อไหร่ด้วยซ้ำไปต้องถามเรื่องนี้ด้วยซ้ำ ในอดีตเขายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาคือคนไทย หรืออะไร นึกออกใช่ไหม มันเหมือนเราอยู่กันเฉยๆอะ มีการต่อสู้มีการชิงอำนาจเอาจริงนะฮะบางทีการต่อสู้ในอดีตอาจจะไม่เหมือนกับที่เราดูในหนังก็ด้วยซ้ำไป บางทีคนเราอาจจะไม่ได้ต้องการจะเข่นฆ่ากันขนาดนั้น พอเราอ่านมาถึงแบบตรงนี้นะฮะถึงมันจะเขียนยากแต่พอเข้าใจโดยรวมอ่ะ ผมสรุปได้ง่ายๆคือว่า ประวัติศาสตร์คือเรื่องที่ถูกสร้างขึ้น ความจริงในอดีตกับความจริงในปัจจุบันเป็นคนละเรื่องกันและไม่สามารถฟันธงได้ว่าแบบ 100% ด้วย แล้วสิ่งที่เราภาคภูมิใจกันอยู่นั้นมันเหมือนเป็นแค่วาทกรรมหนึ่งที่เราพยายาม สร้างให้มันเกิดขึ้นว่านี่คือสิ่งนี้เป็นแบบนี้เราต้องเชื่อกันแบบนี้และสืบต่อกันไปแบบนี้ นี่คือประวัติศาสตร์นี่คือภูมิศาสตร์ของไทยนี่คือวัฒนธรรมของไทยอะไร คำว่าไทยจริงๆแม่งอย่างเพิ่งมาเกิดยุคหลังเองอ่ะ24เท่าไหร่อ่ะ ใช่ป่ะ พอรู้อย่างนี้ปุ๊บหมดเลยไอ้ที่เรียนกันมา ความรู้สึก มันไม่ได้แปลว่าเราไม่รักตัวเองนะฮะรักครับรักความเป็นตัวเราเองเนี่ย รักคนในกลุ่ม เขาเรียกคนในประเทศเราอ่ะในพื้นที่ที่เราเรียกว่าประเทศไทยเนี่ย ก็รักกันแหละครับแต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องรักกันโหปานจะกลืนกินเพราะคุณเป็นใครก็ผมไม่รู้จักเหมือนกันแต่แค่เราถูกกำหนดว่าเราคือคนประเทศเดียวกันแค่นั้น คือความเข้าใจเรื่องอดีตมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะ มันมองแบบ มองแบบมนุษย์มองความเป็นจริงครับว่า ในอดีตแม่งสิ่งเหล่านี้บางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่แม่งมันต้องมีใครสักคนกำหนดมันขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดความเป็นชาติเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนคนสร้างกลุ่มก็ต้องสร้างกฎสร้างประวัติของกลุ่มสร้างที่มาบางทีอาจจะเขียนให้มันดูสวยหรูยังได้เลย สิ่งที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้นะจากอ่านมาได้ประมาณถึงจบบทที่3เดี๋ยววันพรุ่งนี้ขึ้นบทที่4ผมว่า อาจารย์เขาพยายามเขียนให้มันเข้าใจยากแต่จริงๆแล้วมันแค่จะบอกว่า ทั้งหมดแม่งคือเรื่องที่มันแบบ ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้มันไม่จริงมันจริงไม่จริงตอบไม่ได้แล้วมันอยู่ที่ว่าความจริงตรงในณเวลานั้นน่ะใครเป็นคนสร้างขึ้นมาเพื่อส่งต่อกันไป ประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราให้อ่านต่อพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากใครที่ดูอยู่นะฮะ หรือถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไร ดูย้อนหลังกันแล้วกันนะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อน นะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ